สกคือตัวที่จะสนับสนุนให้นโยบายต่างๆเป็นจริงหรือไม่
ครับ
ดังนั้นผู้ว่าผู้สมัครไม่ว่าจะพูดนโยบายกี่ร้อยกี่พันอย่างไม่มีประโยชน์ครับถ้าเกิดสกไม่ยกมือให้ในสภา
โอเค โอเคมันเกิดอะไรขึ้น พรรคเดียวกัน สกผู้ว่าในสนาม เอาเข้าจริงๆคงสุดท้าย สกไม่ส่งคะแนนให้กับข้างบน ดูแลแค่ตัวเอง เผลอๆตัวเองไปเกาะกระแสของผู้ว่าของพรรคอื่นของกลุ่มอื่นซะด้วยซ้ำไป กรณีอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อมันมีอยู่จริง เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเกิดสภาพอย่างนั้น
มีอยู่สามประการครับ
หนึ่ง
ประการแรกเนี่ยสกก็ต้องเอาตัวเองไปก่อน
ใช่
อันนี้เป็นเรื่องปกติฮะทางการเมืองก็ต้องเอาตัวเองตัวเองรอดไปก่อนในเมื่อถ้าเกิดคะแนนเสียงของเอ่อหัวหน้าหรือว่าหัวหน้าทีมหรือว่าผู้สมัครผู้ว่าในพรรคตัวเองเนี่ย
ใช่ มันขายไม่ได้
คะแนนเข็นไม่ขึ้น
อ่า
อ่ะก็ต้องทิ้งก็ต้องทิ้งเอาตัวเองรอด
ห้า ห้า ห้า
นะครับ
ห้า
ข้อที่สองมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยเดิมแหละครับที่สมัยนี้ก็เรียกว่ากล้วย
ห้า ดูแลกันหรือเปล่าพรรคดูแลหรือเปล่า
นะครับ อ่าดู ได้นะครับว่ามีการดูแลมีการส่งคะแนนเต็มที่หรือเปล่านะครับข้อที่สามในโค้งสุดท้ายเนี่ยนะครับมันตะลุมบอล
อืม ครับ อืม
มันไม่สามารถที่จะไปยึดโยงกับหัวหน้าหรือว่าหัวหน้าทีมถ้าเกิดสิ่งไหนเนี่ยให้คุณให้ประโยชน์กับบรรดาสกที่
ครับ
คือคนไม่เข้าใจนะคุณดนัยว่าเราเลือกสกไปทำไมผมขออธิบายตรงนี้สักนาทีให้เข้าใจให้ชาวบ้านทุกคนเนี่ยที่ฟังในรายการคุณหมาแก่แล้วเข้าใจคือสกเนี่ยก็คือสภากทมถ้าเปรียบเทียบมันก็เหมือนสภาผู้แทนราษฎรนี่แหละครับ
ครับ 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 ครับ
ทีนี้สกเราเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยมีห้าสิบเขต
ครับ
ก็จะมีสกอยู่ห้าสิบคนคือเขตละคนเท่านั้นนะครับ
ครับ
ดังนั้นห้าสิบคนเนี่ยทำอะไร
ครับ
ก็คือทำหน้าที่เหมือนสสในสภาแต่เป็นสภาเล็กละกันสภาเล็กเนี่ยมีข้อแรกก็คือจะออกเทศบัญญัติต่างๆนะครับ
อืม ครับ ครับ
อย่างสมมุติว่าคุณวิโรจน์คุณวิโรจน์บอกว่าจะเปลี่ยนแปลงค่าธรรมเนียมเก็บขยะ
ครับ
นะครับก็ต้องไปผ่านสก
ครับ
และถ้าสกเนี่ยคะแนนเสียงน้อยฝ่ายค้านหรือฝ่ายขัดแย้งมีมากกว่าฝ่ายสนับสนุนก็ย่อมจะไม่ผ่านข้อที่สองก็จะต้องพิจารณาเรื่องงบประมาณของกรุงเทพมหานครซึ่งมีอยู่มหาศาลร่วมแสนล้าน
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นถ้าสกไม่อุดหนุนแบบไม่ผ่านหรือว่ามีการเล่นการเมืองจะขอตรงนั้นเยอะตรงนี้น้อยตรงนั้นเพิ่มซึ่งเป็นเป็นเรื่องปกติของสกถูกไม่ถูกครับ
ครับ ถูก ถูกถูก
อ่าก็เหมือนกับสสในสภามีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กัน
ธรรมชาติการเมืองก็เป็นอย่างนั้นครับ
นะครับ อยากจะให้ลงในเขตตัวเองมากขึ้นบ้านเขตบ้านตัวเองเพื่อตัวเองจะได้มีคะแนนเสียงเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับ
อืม
สาม หน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งข้อที่สามข้อสุดท้ายก็คือการตั้งคณะกรรมาธิการต่างๆ
ครับ
ของสกกันเองเช่นจะตั้งคณะกรรมการงบประมาณกำจัดขยะหรือนู่นนี่นั่น
ครับ
ดังนั้นผมถึงขอเรียนให้กับคนกรุงเทพที่จะเลือกผู้ว่าว่า
ครับ
สกคือตัวที่จะสนับสนุนให้นโยบายต่างๆเป็นจริงหรือไม่
ครับ
ดังนั้นผู้ว่าผู้สมัครไม่ว่าจะพูดนโยบายกี่ร้อยกี่พันอย่าง
ครับ
ไม่มีประโยชน์ครับถ้าเกิดสกไม่ยกมือให้ในสภา
โอเค โอเค